กราบสวัสดีชาว Fc mobile กันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม Rewwy นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว Ricardo Kaka นะครับ ของปี Ballon d'Or นะ playmaker แห่ง Ac milan และฉายานามผีกาก้านะครับ ก็อยากบอกว่าพูดกันตรงๆเลยนะครับว่าตั้งแต่อัปเดต patch มาผมรู้สึกว่ากาก้าตัวนี้คืออ่อนลงไปเยอะมากๆเลยครับ ด้วยการที่พี่แกไม่ค่อยขึ้นสูงอยู่แล้ว speed ก็ลดลงมาเยอะเลย คือแต่ก่อนคือไม่ขึ้นสูงจริง แต่ว่าสับพุ่งตอกอะไรเงี้ย คือพี่แกพาบอลไปข้างหน้าได้ง่ายใช่ไหม แต่ไม่ใช่ว่าตรงนั้นจะเป็นแค่ข้อดีของพี่แกอย่างเดียวนะ คือตอนนี้มันก็ยังมีข้อดีพอหลงเหลืออยู่บ้างนะครับ แต่ถ้าให้แนะนำจริงๆผมคิดว่าไปใช้เน็ตเวทหรือตัวอื่นๆน่าจะดีกว่านะ เรามาดูสรีระกันดีกว่านะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบหกเซนติเมตรและ เจ็ดสิบแปด กิโลกรัม ตัวนี้ค่อนข้างจะสูงแต่บางนะ กาก้าเนี่ยเล่นลูกกลางอากาศได้นะครับ เท้าขวา ห้า เท้าซ้าย สี่ เท้าซ้าย สี่ ถือว่าย่ำแย่ในระดับหนึ่งเลยนะครับ ส่งบอลได้ดีแต่ว่ายิงนอกกรอบเนี่ยคือไม่ได้ และไอ้เรื่องการยิงนอกกรอบเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็น signature ของกาก้าจริงๆนะ เรื่องเท้าขวาเนี่ยยิงได้นะครับ เรามาดู overall นะครับ เริ่มต้น หนึ่งร้อยห้า และเม็ดส้ม หนึ่งร้อยสิบ นะครับ ความเร็ว หนึ่งร้อยสามสิบแปด การยิง หนึ่งร้อยสี่สิบ การส่งบอล หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ และการเลี้ยงบอล หกสิบแปด นะ ค่าศักยภาพทางด้านร่างกาย เก้าสิบสี่ กาก้าเนี่ยเป็นบอกเลยว่า signature ของเฮียแกคือการเลี้ยงบอลนะ การส่งบอลผมยังมองว่างันๆนะครับ แต่การเลี้ยงบอลเนี่ยของจริงแน่นอน Power Shot ผมก็ยังรู้สึกว่าไม่ได้เด่นเท่าแบบพวกซีดานหรือเน็ตเวทนะ stamina สี่ดาวครึ่ง ตัวนี้ยังดีหน่อยครับ stamina เยอะ skill move ห้าดาว และสามารถเล่นได้ตำแหน่งเดียวคือกองกลางตัวรุกนะ เราไปดูการอัพ skill นะครับ อัพ skill จะเป็นเลี้ยงสาม ยิงหนึ่ง แล้วก็เอนกาเช่หรือตัวเกี่ยวบอลนะ ก็คืออันเนี้ยทำให้บอลติดเท้ามากๆ ต่อไปครับเดี๋ยวไปดูค่าพลังภายในกันดีกว่า กาก้าเนี่ยเป็นตัวที่ speed ค่อนข้างจะสมดุลนะครับ เราไปพูดกันเรื่องการยิงนะ การยิงกาก้าเนี่ยในกรอบเขตโทษเนี่ยผมรู้สึกว่าถ้าเข้าเท้าขวาแล้วปั่นเนี่ยยังไงก็เข้านะ แต่ถ้าสังเกตจาก วี เอส เอ ที่ผมเอากาก้าไปเล่นเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วกาก้ามันชอบตัดเข้าทางขวานะ ซึ่งมันจะเข้าเท้าซ้ายใช่ไหมพอเข้าเท้าซ้ายเนี่ยถ้าเราปั่นเนี่ยเราต้องปั่นไม่เต็มหลอดครับ ไม่งั้นชนคานไม่ก็เลยคานแน่ๆนะ ค่าพลังการส่ง ผมรู้สึกว่าการส่งลูกเลื่อนของกาก้าเนี่ยทำได้ดี และการเปิดบอลอะไรเงี้ย คือผมรู้สึกว่าอยู่ในเกณฑ์ที่พอดีครับ ถ้าเทียบกับการส่งลูกเลียดหรือส่งสั้นๆเนี่ยกาก้าคือกินขาดเลยนะ เรื่องการส่งเลียดนะ แต่ก็ไม่ได้ดีมากนะ เนื่องจากว่าตัวมันเนี่ยไม่มีพลังแฝงเหนือชั้นนะ เราไปดูการเลี้ยงบอลกาก้าครับ การเลี้ยงบอลกาก้าเนี่ยคือเป็นตัวที่เด่นมากๆ เลี้ยงบอลติดเท้าตีนตุ๊กแกจริงๆครับ ไม่ว่าจะเป็นการพลิกตัวการเล่น skill เลย ค่าพลังการป้องกันคือหลอกตามากครับ ผมบอกเลยว่าในเกมจริงๆกาก้าแย่งบอลได้นะ ค่าศักยภาพทางด้านร่างกายอันนี้ไม่มีโกหกแน่นอนครับ โดนชนแล้วกระเด็นแน่ๆ เราไปดูพลังแฝงครับ skill ติดตัวคือ Turn and Spin ก็คือเหมือนซีดาน unturned นะ แต่ว่ามันเป็นสองจังหวะ คือมันเป็นหมุนเป็นรูปตัว L นะครับ ต่อไปครับวางบอลดีหรือยิงปั่นโค้งดี finesse shot ตัวนี้บอกเลยว่าทำให้กาก้าเนี่ยยิงคมในเท้าขวานะ เท้าซ้ายเนี่ยอย่าไปหวังมากนะครับ ต่อไปครับ long shot taker ตัวนี้ยิงไกลดีได้แค่เท้าขวาเหมือนกันครับ ก็คือจริงๆแล้วผมรู้สึกว่าไอ้ long shot taker เนี่ยมันไม่ใช่แค่แบบว่าเรายิง power shot อย่างเดียวนะ แต่มันช่วยในการยิงระยะไกลๆแบบพวกนอกกรอบเขตโทษอะไรเงี้ย คือเห็นผลมากสุดก็คือเท้าขวานะครับ ต่อไปครับ playmaker ตัวนี้ทำให้กาก้าช่วยในการหาช่องอะไรต่างๆนะ แต่ผมรู้สึกว่า ตั้งแต่อัพ patch มากาก้าเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นสูงขนาดแบบ เน็ตเวดหรือซีดานที่รออยู่ข้างหน้าแบบคอยจังหวะเกมรุกแบบจ๋าอะไรเงี้ย แต่ว่ากาก้ามันอยู่กลางๆก้ำๆกึ่งๆ เอาจริงๆ work rate มันเหมือนกลางๆด้วยซ้ำนะ ซึ่ง playmaker ตัวเนี้ย พอเอามาเจอกับ work rate หรือ เอ ไอ ของมันเหมือนตัวฝากบอลมากกว่านะ ไม่ได้แบบ จะวิจี๊ดจ้าถ้าเราไม่สั่งก็ไม่ขึ้นอะไรเงี้ย จริงๆแล้วส่วนใหญ่คือมันไม่สั่งมันก็ต้องขึ้นอ่ะ ถ้ามี playmaker ตัวเนี้ยเรายิ่งมันตำแหน่ง Cam ด้วยนะ ฉะนั้นผมถึงบอกไงว่า ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ครับ แต่ถ้าใจรักเหมือนผมก็จัดได้ครับ เราไปดูราคาในตลาดดีกว่าครับ ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ เอ็ม นะ อันนี้คือราคาลงมาแล้ว เนื่องจากว่ามีการแจกตัวกาก้าพรามหนึ่งร้อยสามนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยดีกว่านะ มาดูที่จุดเด่นแรกนะครับ กาก้าเนี่ยไม่ใช่ตัวที่หาตำแหน่งดีหรือเติมเกมรุกเด่นนะครับ แต่ว่าในจังหวะที่ต้องทำประตูเนี่ย กาก้าเนี่ยมักจะอยู่ตรงจังหวะที่เราควรจะส่งหรือแทรกขึ้นมายิงนะ คือตัวมันเองอาจจะไม่ขึ้นเกมมาเองหรอก แต่มันจะหาจังหวะในการทำประตูมากกว่านะ ถ้าเราต้องแบบเซตเกมขึ้นมาเนี่ย เราจะไม่ค่อยเห็นกาก้าจนกว่าบอลจะขึ้นไปถึงหน้ากรอบเขตโทษนะครับ แล้วเรื่องจังหวะการซ้ำสองอะไรเงี้ย กาก้าก็ถือว่าทำได้ดีครับ เหมาะสำหรับการเป็น Shadow Striker หรือแบบพวกตัวจบสกอร์แบบซ้ำสองนะครับ คือลูกกระดอกอะไรเงี้ย เรากาก้ามาจบทีหลังนะครับ ต่อไปครับ ต้องขอยอมรับเลยว่ากาก้าเนี่ยเป็นนักเตะที่ตีนตุ๊กแกจริงๆครับ บอลติดเท้ามากเกี่ยวไปได้หมดนะ แล้วก็จังหวะการล็อกหลบการหมุนอนาล็อกอะไรต่างๆเนี่ย คือไม่ว่าจะเป็นสาย skill สายอนาล็อกเนี่ย ผมบอกเลยว่ากาก้าตอบโจทย์มากนะครับ ต่อไปครับเดี๋ยวเรามาดูข้อเสียกาก้ากันครับ กาก้าเนี่ยเป็นนักเตะที่บางมาก โดนชนนิดโดนชนหน่อยล้มแล้ว แล้วโดนดึงนิดนิดหน่อยหน่อยก็ล้มอีกนะ ขนาดไม่มีรถโรงพยาบาลนะครับ แล้วอีกอย่างคือเท้าซ้ายสี่เนี่ยไม่ค่อยสามารถไว้ใจได้นะถ้ายิงเต็มหลอด ก็จบกันแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Ricardo Kaka เป็นไงกันบ้างครับ เห็นไหม เห็นชัดเจนเลยข้อดีข้อเสีย คือข้อดีมันก็มีเยอะครับ แต่ข้อเสียมันก็ทำให้แอบหงุดหงิดใจหรือว่าพลาดในบางจังหวะนะ เรื่องเท้าซ้ายเนี่ยผมซีเรียสมากเลยนะสำหรับ patch นี้คือยิ่งพีเพ ยิ่งมี playmaker เนี่ยมันวิ่งว่อนอยู่แล้ว มันวิ่งไปในตำแหน่งที่มันควรจะอยู่อ่ะ เออ ตำแหน่งที่โล่งอะไรเงี้ย คือ แล้วพอมันมาเท้าซ้ายสี่เนี่ย แล้วจังหวะที่เราต้องบังคับให้ยิง แล้วกาก้ามันไม่มีแบบยิงไซก้อยคือมันลำบากมากนะครับ คือแนะนำคือไปหาตัวที่ เท้าห้าห้าหรือว่าเท้าสี่ห้าแต่มียิงไซก้อยก็ยังรู้สึกว่าอุ่นใจกว่านะ แต่สำหรับแฟนผีกาก้าแล้วก็จัดมาได้ครับ ผมก็จะจัดและเล่นต่อเหมือนกันครับ ไม่ว่าจะเป็นยังไงแต่ใจมันรักครับ ก็เลยต้องเอาไว้ในทีมนะ มีในทีมอุ่นใจกว่านะครับ ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ มีข้อดีข้อเสียเพิ่มเติมเลยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมกันนะครับ